จะใช้มณฑลพิธี แห่งแม่ธรณีที่สังกาดไว้นี้ ประกอบพิธีกรรม บวงสรวง เพื่อตั้งศาลพระภูมิ ชัยมงคล โดยบวงสรวงเซ่นไหว้ ด้วยดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นผู้อาศัยแต่ก่อนเก่า ไม่ว่าจะเป็นอินพรหมยม ยักษ์ฤาษีคนธรรม นาคีนาคา พุทธิราอสูรกาย ดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย ดังนั้นหากเป็นดวงจิตอันมิได้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ คิดมุ่งร้ายต่อบุคคลใดๆ ในสถานที่นี้ ข้าพเจ้าได้รับอาญาสิทธิ์แห่งองค์มหาเทพเทวา ทุกชั้นฟ้า มาขออัญเชิญท่าน เคลื่อนย้ายสัญจรออกไปจากเคหะบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยและสถานที่ทำมาหากิน ณสถานที่นี้ เพื่อจะมิเป็นและมิได้เป็นการมีวิบาก ติดจิตวิญญาณกันอีกต่อไป และหากเป็นดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิแล้วไซร้ ข้าพเจ้าขอท่านจงรับรู้ถึงพิธีกรรมในวันนี้ว่า หากบุคคลใดๆ ที่อยู่ในสถานที่นี้ หมู่บ้านเดอะแพน ห้าสิบสามทับหนึ่งศูนย์ห้า หมู่หนึ่งคลองสี่ปทุมธานีแห่งนี้ ประมาทพลาดพลั้งหรือล่วงเกินใดๆต่อท่าน บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายนี้ได้มีจิตจำนง ตั้งเครื่องพลีกรรมสังเวยบวงสรวงแด่ท่าน ขอท่านได้โปรดรับซึ่งเครื่องเซ่นพีตามลำดับแห่งพิธีกรรม อันหนึ่ง หากดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิใด มิสามารถจะร่วมในงานการพิธีนี้ได้ อันจะเป็นการขัดแย้งกับกระแสพลังงานของท่าน ก็ขอให้ท่านสำรวมจิต ย่นย่อหนทางเคลื่อนย้ายออกไปจากมณฑลพิธี เป็นการชั่วคราว และเมื่อถึงเวลาอัญเชิญท่าน
หน่วย
ก็ขอให้ทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่ง ให้ท่านมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมตามที่มนุษย์ทั้งหลาย จัดพลีด้วยตามลำดับ ขออัญเชิญ
เพิ่เพิ่มมานะ
ศาลหลักเมือง จังหวัดปทุมธานี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาศาลหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อช้างเหยียบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ไม่ใช่ นะ
และเทพเทวดาเทวาที่อยู่ในหมู่บ้านเดอะแพนแห่งนี้
ไม่ใช่อะไร
ตลอดทั้งเทพเทวาที่อยู่ในหมู่บ้านอีกทั้งทวยเทพวัดแขกคลองสี่ ขออัญเชิญมาร่วมงานในการพิธีนี้ เพื่อให้เป็นสิริมงคล ให้เจ้าภาพมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
พี่แมท
มีแต่ความเป็นมงคลด้วยเถิด
วาจาพระสุให้ดับเทียนชนวนจุดให้เขาหน่อย เทียนชนวนกับปิดตู้
ចប់ហើយ។